สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆเชียร์และลุ้นให้มีข่าวดีกันตลอดสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ซึ่งเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักสวีทหวานฉ่ำของทั้งคู่บ่อยครั้ง จนแฟนคลับและคนบันเทิงแซวกันแทบจะทุกวัน เพราะช่วงนี้หวานถี่มากๆ ล่าสุดหมอช้างทศพรหมอดูชื่อดังก็ได้แซวแอฟทักษอรในรายการสามแซบหลังเผยเทคนิคดูคนโกงให้ดูที่คิ้ว และต่อมาให้ดูที่ดวงตา จะจับโกหกใครอะไร เราได้ยินว่าให้ดูที่ตา ซึ่งหันไปถามแม่แอฟว่า ปีหน้าจะแต่งจริงไหม แม่แอฟบอกว่าว่างเปล่ามาก หมอช้างก็แซวต่อว่า อันนี้เขาเป็นนักแสดงเห็นไหม เขาก็จะ control ให้ตาเขาเนี่ยให้มองได้ พร้อมกับหัวเราะบอกว่าแต่เขาจะมีอาการทางมือนะ และเมื่อมองไปที่มือของแอฟทักษอรก็พบว่ากำลังนั่งจับมือตัวเองแน่นเลยทีเดียว งานนี้แอฟทักษอรถึงกับไปไม่เป็น ยิ้มหวานอย่างเดียวเลย และแฟนๆก็เข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น แสดงว่าหมอช้างต้องรู้อะไรมาแน่ๆ ฮันแน่ พี่แอฟอาจจะโดนเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ พี่แอฟไม่รู้ แต่นนกุลอาจจะรู้ และขอแต่งปีหน้าเลยก็ได้ พี่แอฟขานนกุลอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ วางแผนกับน้องปีใหม่แล้ว หยอกๆนะคะ ก็เรียกได้ว่างานนี้ แฟนคลับก็แอบคิดว่านนกุลเตรียมเซอร์ไพรส์ขอแต่งเร็วๆนี้ก็เป็นได้นั่นเองค่ะ